ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນທີ 15 ເນາະ ທີ່ເຮົາຊິມາເອົາໜໍ່ໄມ້. ນີ້ລູກນ້ອງເຮົາກໍໄດ້ເສຍໄປແລ້ວໜຶ່ງໜໍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຢູ່ປະມານ 8 ໂມງເນາະ. ມື້ນີ້ເຂົາກໍໃສ່ບາດຕື່ນສວຍແດ່ ວ່າຊິລຸກແຕ່ເດິກ. <laughs> ນີ້ລູກນ້ອງເຮົາ ວິວຍາມເຊົ້າກໍສ່ຳກັບຍາມແລງ ມັນຄຶ້ມໆເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ບ່າວບຸນກໍຊິມາຢາມແມ່ເນາະ ກໍເລີຍມາຫາໜໍ່ໄມ້ ມາເອົາໜໍ່ໄມ້ແຫຼະ. ວ້າວ ໂອ້ ມີແຂ້ງສະໜັດເນາະທຸກຄົນ. ມັນບໍ່ມີຂົນເນາະ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ເນາະ ຄືຂົນໄມ່ຄ່ອຍມີນະຄັບທຸກຄົນ. ນ້ຳເຕັມໜອງເນາະທຸກຄົນ. ມີປາເນາະ ເຫັນໄໝ ຊິມີປາ. ເຮົາຈະຖືກະຕ່າໃຫ້ເຂົານະ. ສອງໜໍ່. ນີ້ທຸກຄົນ ຄືມັນກຳລັງໂປ່ງເຍອະມາກເລີຍນະ ພໍດີຝົນຕົກ. ນີ້ນະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ນີ້ມັນກໍມີດຳໆຢູ່ແຖວໆນັ້ນແຫຼະ. ນັ້ນ เขาก็ตัดอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ย ตัดแป๊บเดียวเลยนะ ໂອ້ ຕັດປາຍເນາະ. นี่คือไม่ใช่ข้างล่างนะ ข้างล่างที่เราลงไปวันนั้น นี่คืออยู่ข้างบน ติดสระนะ สระว่ายน้ำของเราเอง ถ้าเราฮ้อนๆ เราก็จะว่ายน้ำตรงนี้แหละ นั่นคือเถียงของเรานะ นู่นๆๆ นั่นแหละ เถียงอยู่ตรงนั้นแหละ สีขาวๆ เราก็เดินตามเขาไปนะ นี่ ดู นี่ยังเกิดเฉย นี่เห็นไหม อันนี้เพิ่งปลูกนะเนี่ย เนี่ย ว่าแยกลำมันออกมาแล้วก็มาปลูก แล้วก็มันก็ป่ง ป่งแล้วเนี่ย อันนี้คือหมากอะไรไม่รู้นะทุกคน ถ้าใครรู้นะ ถ้าใครกินเหล้า อันนี้ไว้รองเหล้านะ ไว้รองเหล้าขาว นี่สภาพ นี่นะ เราจะไปเอาข้างล่างนะ ไอ้เมื่อกี้เราเอาไว้ตรงต้นค้อ ต้นไม้ใหญ่ๆ ข้างหลัง นี่ เราจะไปเอาไอ้พวกวันนั้นนะ หน่อไม้อะ นี่คือยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอเค ไปดูกล้องหลังกันเลยนะ หน่อโคตรงามเลย เฮ็ดตุกปอกอยู่ หน่อใหญ่ ไปดูข้างล่างกันเลยนะ หน่อโคตรใหญ่เนาะ โคตรงาม นี่นะ พวกที่เรามามันเนาะ โอ้ โป่งงามในดอกนี่ โป่งทั้งดุมเนาะ โอ้ โป่งเลยเนาะ แต่ว่าทันยาวปานใด บ่ทันยาวทุกคน พวกนี่ พวกตัว 10 หน่อ บ่ทันยาวเนาะ บ่ทันยาว มันยังบ่ทันยาวนะ แต่ส่ำนี้ก็ได้อยู่ มันจะอ่อนเกินไปนะ ประมาณนี้ คือมีคนมาเอาไปก่อนเราแล้ว นี่เห็นไหม รอยสับ ตรงนั้นก็เอาไปแล้วนะ วันนั้นเรามายังเห็นอยู่เลยตรงนั้น เนี่ย วันนั้นเรามาตรงนี้ยังเหลือหมดนะ มาวันนี้ไม่เหลือเลย เนี่ย มีคนเสียบสวนไปแล้ว แล้วก็หมดแล้วด้วย ก็เนี่ย เหลือแต่ที่ไอ้ที่ปลูกใหม่เนี่ย โอ้ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในก็โดนกินว่ะ เหลือไอ้พวกกำลังปลูกเนี่ย พวกนั้นโดนเอาไปกินหมดแล้ว นี่นะทุกคน ก็ได้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่ามันมีแต่ตัวสั้นๆ ส่ำนี้เนาะ มันบ่ทันหลาย มีแต่ตัวสั้นส่ำนี้ เฮาก็บ่อยากตัดเอา มันก็ซุมนั้นแค่นี้ คันว่าส่ำซุมนั้นเฮาก็สิเอาหลายอยู่ ได้แต่อยู่บ่อนนั้นเนาะ ซุมยาวๆ ซุมสั้นๆ นี้ลงไป มื้อวานนี้พ่อมาตัดเอาไปแกงเนาะ เบิดเด้อ เหลือแต่ซุมสั้นๆ ตัวยาวก็ได้ประมาณ 20 กว่าหน่อเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่หั่นอีก ไปดูกันนะทุกคน นี่นะ ที่เฮามาเอาอยู่บ่อนนี้นะ นี่ ได้เยอะมาก <laughs> ตอนมาเอารอบแรกได้ประมาณ 15 หน่อนะ เนี่ย <laughs> กลับมาชุดที่สอง 15 หน่อเหมือนเดิม แต่ว่าตอนแรกมันยาวกว่านี้นะ อันนี้เราก็มาเอาไอ้พวกสั้นๆ มันก็ไม่ได้สั้นเท่าไหร่นะ เนี่ย อันนี้คือแมงแคงมันรุมกัดนะ ก็ไม่ได้สั้นนะ หน่อโคตรใหญ่มุกมาก 15 หน่อ ได้ประมาณ 40 กว่านี่แหละ 40
50
แล้วก็จะกลับแล้วนะ ไปดูกันที่บ้านเลยครับทุกคน นี่ไงทุกคน ຮອດບ້ານແລ້ວເນາະ ກຽມຈອມຍັດໃສ່ຖົງຮຽບຮ້ອຍນີ້ 41 ລຳ ປ່ອງກໍໄດ້ 2 4 6 8 12 4 6 18 20 ປ່ອງເນາະ ເຄໃສ່ຖົງເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 9 ໂມງເຄິ່ງເນາະ ເຮົາກໍຊິໄປອາບນ້ຳກ່ອນ ບາຍບາຍ. 12 ໂມງຕົງພໍດີເລີຍເນາະ. ອຸປະກອນເຮົາມີໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະລຳມັນເນາະ ຕົວເຮົາໄປຕັດມັນນະ ດຽວຊິໄປປູກໃຫ້ເບິ່ງຮອດທີ່ເລີຍທຸກຄົນ. ແລ້ວກະບ່າວບຸນກໍໄດ້ກຽມມາທຸກຢ່າງມາເລີຍເນາະ. ນັ້ນ ໄດ້ພໍ້ກັນຢູ່ບ້ານເລີຍ ບາຍບາຍ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດແລ້ວ ພໍດີຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ 12 ໂມງ ຮອດນີ້ບ່າຍໂມງ 36 ເນາະ. ສະພາບລົດເປັນຍັງໃໝ່ຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິໄປຫາໝູ່ກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ໄປຕໍ່ຄລິບເຮົາ ໄປ. ໂອເຄ ຈະແບ່ງໄປໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ກັບປ້າໃຫຍ່ເນາະ ກັບປ້າ ແບ່ງກັນກິນເນາະ ເອົາມາຫຼາຍເນາະ. ນີ້ປອກແລ້ວ ເຊັດໝົກກິນມື້ແລງ. ໃຫ້
ຮະ?
ເອົາໜໍ່ໄມ້ມາໃຫ້.
ໜໍ່ໄມ້.
ເອີ
ມັດບໍ່?
ເອີ
ບັກຫຳບໍ່?
ເອີ
ມັດກັນມື້ອື່ນພຸ້ນນະຄຸນ.
ແມ່ນເນາະ.
ເອີ ມຶງມາ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ບ່າວບຸນເອົາໜໍ່ໄມ້ໄປໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ ພໍ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍປ້າເນາະ ແລ້ວກໍຊິບອກວ່າ ນີ້ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ທີ່ບ່າວບຸນນຳມານີ້ເນາະ ນີ້ ລຳມານີ້ເນາະ ກໍຊິບໍ່ໄດ້ໄປປູກເອງເນາະ ໃຫ້ພໍ່ເອົາໄປປູກເນາະ. ແລ້ວກໍ ບ່າວບຸນກໍຊິເມືອບ້ານເນາະ ເມືອສົ່ງເອື້ອຍ ເພາະວ່າເອື້ອຍລົງມາແຕ່ໄທມື້ນີ້ເນາະ. ກໍຊິມາສົ່ງກໍຊິຄ່ຳແດ່ ສາມາຮອດກໍຊິປະມານ 5 ໂມງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າບຸນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ. ໃຜເຂົ້າເບິ່ງກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ບ່າວບຸນແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ບາຍບາຍ.